สำคัญมากค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธีรารัตน์วรพิเชษฐ์นะคะ อยู่ภาควิชาการตลาดคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สำคัญมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่จะช่วยให้ผู้ตัดสินใจตัดสินใจได้ถูกต้อง บางทีตัดสินใจบนสิ่งที่ไม่มีข้อมูลเนี่ยก็จะตัดสินใจผิด แต่พอมีข้อมูลก็ทำให้ตัดสินใจได้ถูกต้อง แล้วก็ทั้งประหยัดเงินทั้ง ประหยัดเวลาในการดำเนินธุรกิจต่อไปค่ะ การวิจัยตลาดเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของข้อมูลในเรื่องการตลาดเนี่ยก็มีหลายประเภทนะคะ การวิจัยนี่เป็นประเภทหนึ่งที่ขั้นแรกเลยเนี่ยจะต้องมีปัญหา มีข้อสงสัย มีโอกาสอะไรที่เราอยากจะ ฉวยโอกาสนั้น หรือว่าอยากจะแก้ปัญหานั้นนะคะ จะต้องเริ่มจากจุดที่เราอยากจะตัดสินใจและตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลเนี่ยยังขาดข้อมูลอะไรอะค่ะ ต้องเริ่มจากจุดนั้นค่ะ วิธีการในการวิจัยตลาดเนี่ยก็ แบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆได้3วิธีนะคะ ก็คือแบบที่1ก็เรียกว่าแบบสำรวจคร่าวๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้ได้ข้อมูล เชิงลึกนะคะ จะมีลักษณะของข้อมูลเป็นแบบ ไม่เป็นตัวเลขนะ เป็นแบบบรรยายความรู้สึก สมมติว่าถามความรู้สึกเกี่ยวกับแบรนด์สินค้านี้ผู้ตอบเขาก็จะตอบมาเป็นแบบว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ แบบที่2เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นแบบเชิงพรรณนา พรรณนาอะไร พรรณนาตัวเลขเลยนะ อันนี้จะไม่ได้เป็นแบบไปสัมภาษณ์เชิงลึกแบบนั้นจะให้เหมือนถ้าเป็นข้อสอบก็เป็นข้อสอบ multiple choice อะค่ะ จะมี choice ให้เขาเลือกว่าข้อนี้ ข้อนี้ ข้อนี้ คิดกับแบรนด์นี้ยังไง มีตัวเลือกให้เขานะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือแบบทดลองนะคะ อย่างเช่นเอาหลายๆแบรนด์ให้เขาดู แล้วก็ให้เขา เลือกว่ามีความรู้สึกกับแบรนด์ไหนมากที่สุด มากน้อยต่างกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการหลักๆของการทำวิจัยค่ะ จะบอกว่าวิธีไหนดีที่สุดเนี่ย ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกวิธีเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียของมัน แล้วก็เราอยากได้อะไรมากกว่าค่ะ จะดีที่สุดเมื่อเรารู้ว่าเราอยากได้อะไร แล้วเราก็ทำในสิ่งที่ ตอบสิ่งที่เราอยากได้นั้นนะคะ ถึงจะเรียกว่าดีที่สุด แต่ว่า ใน เบื้องต้นทั่วๆไปเนี่ยดีที่สุดคือ ใช้ประโยชน์ได้หมดเลยค่ะ ชนิดของข้อมูล ถ้าพูดเรื่องชนิดข้อมูลก็มี2ประเภทใหญ่ๆ ก็คือข้อมูลทุติยภูมิกับข้อมูลปฐมภูมิค่ะ ข้อมูลทุติยภูมิก็คือมาจากเอกสาร ข้อมูลปฐมภูมิก็คือการที่เราสำรวจเองนะคะ ทีนี้ เช่นเดียวกันค่ะ จะบอกว่าดีที่สุดเนี่ยมันไม่มีนะคะ เราต้องใช้ประกอบกัน เพราะบางที แหล่งข้อมูลหนึ่งอาจจะได้ลักษณะข้อมูลประเภทหนึ่ง ส่วนอีกแบบหนึ่งก็ได้อีกลักษณะหนึ่ง แต่ถ้าเรานำมาใช้ประกอบกันนะคะ จะทำให้เราได้ประโยชน์สูงสุดจากทั้งสองข้อมูลเลยค่ะ วิธีวิเคราะห์ข้อมูลต้องแบ่งอย่างนี้ค่ะ ต้องแบ่งก่อนว่า เวลาเราทำวิจัยเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าตัวแปรค่ะ ตัวแปรก็คือ ข้อมูลที่เราอยากจะศึกษานะคะ เราอาจจะมีหลายเรื่องเลยนะคะ ก็เรียกว่ามีหลายตัวแปรนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะดูทีละตัวแปรนะ เราก็จะเรียกว่าการวิเคราะห์ข้อมูล 1 ตัวแปร นะ ทีนี้ถ้าบางทีเราอาจจะดูร่วมกัน 2 ตัวแปรมันมีผลกันอย่างไรอะไรเงี้ยนะคะ อย่างนั้นก็จะเรียกว่าการวิเคราะห์ข้อมูลหลายตัวแปร นั้นแยกเป็น2ก่อน ตัวแปรเดียวกับหลายตัวแปรนะคะ ทีนี้ในแต่ละประเภทเนี่ยก็มีอีกนะคะ ในตัวแปรเดียวเนี่ยก็จะสามารถวิเคราะห์แบบ เชิง บรรยายลักษณะของข้อมูลก่อนนะคะ เรียกว่า descriptive นะคะ กับเชิง อนุมานค่ะ คืออนุมานว่า กลุ่มที่เราไปเก็บเนี่ยมันสามารถที่จะ ประมาณไปที่ประชากรได้หรือเปล่า เรียกว่าสถิติอนุมานหรือ inferential statistics นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งตัวแปรเดียวก็มี descriptive คือบรรยายเฉยๆ แล้วก็อนุมานสำหรับการที่จะเทียบไปที่ประชากรจากกลุ่มตัวอย่างไปที่ประชากร ทั้งแบบหลายตัวแปรก็มีทั้ง descriptive แล้วก็ inferential อีกทีนึงค่ะ ก็คือมีทั้งบรรยายให้เห็นลักษณะนะคะ แล้วก็ทั้งแบบที่เราเนี่ยจะ อนุมานไปที่ประชากรค่ะ